เตือนกันมาเป็นเดือนนะคะว่าสหรัฐอาจจะเผชิญวิกฤตผิดชำระหนี้ แต่ว่าในที่สุดก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะคะ เมื่อสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐผ่านร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ค่ะ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ลงคะแนนกันไปด้วยเสียง สามร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เสียงนะคะ แต่เมื่อผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้จะมีความหมายอย่างไร และอนาคตคาดว่าจะส่งผลอย่างไรต่อเศรษฐกิจของสหรัฐ คุณนริศรา คินิมานมีวิเคราะห์เรื่องนี้นะคะ มีคำเตือนออกมาใช่ไหมคะว่าต้องระวังการขยายเพดานหนี้ทำไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเกิดผลเสียตามมา ผลที่ว่านี่คืออะไรคะ
ใช่แล้วค่ะคุณณฐาคะผลที่ว่านี้นะคะก็คือดอลลาร์นั้นอาจจะอ่อนตัวลงแล้วก็เงินบาทอาจจะแข็งค่าขึ้นนะคะซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อคนไทยแล้วก็ประเทศไทยได้ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปดูว่าจะส่งผลอย่างไรแล้วก็มีวิธีการเตรียมรับมือยังไงนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมค่ะไปดูช่วงเวลาที่ร่างกฎหมายนี้นะคะผ่านสภาร่างเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
Yeas are three fourteen, the nays are one seventeen. The bill is passed. Without objection, a motion to reconsider is laid on the table.
เป็นช่วงเวลาที่ไมค์โรโจสมาชิกสภาผู้
Members are reminded to direct their remarks to the chair.
แทนราษฎรประกาศสภา
All time for debate has expired pursuant to House Resolution four fifty-six.
ผู้แทน ราษฎรสหรัฐมีมติผ่าน ร่างกฎหมายขยายเพดานหนี้ด้วยคะแนน เสียงสามร้อยสิบสี่ต่อหนึ่ง
Yeas are three fourteen, the nays are one seventeen.
ร้อยสิบเจ็ด เสียง การลงคะแนนครั้งนี้ได้รับเสียงสนับสนุนจากเสียงส่วนใหญ่จากทั้งสมาชิกริพับลิกัน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนและเดโมแครต หนึ่งร้อยหกสิบห้า คนที่ลงคะแนนให้ร่างกฎหมายนี้ขณะที่สมาชิกริพับลิกัน เจ็ดสิบเอ็ด คนและเดโมแครต สี่สิบหก คนลงคะแนนเสียงไม่เห็นด้วยเพื่อหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ครั้งใหญ่ของรัฐบาลที่จะส่งผลกระทบอย่างหนักต่อประเทศและเศรษฐกิจของสหรัฐ ร่างกฎหมายดังกล่าวนะคะมีชื่อว่าพรบความรับผิดชอบทางการคลังจะกำหนดข้อจำกัดการใช้จ่ายของรัฐบาลตลอดการเลือกตั้งประธานาธิบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะและป้องกันการผิดชำระหนี้ของสหรัฐ โดยกฎหมายฉบับนี้นะคะจะระงับวงเงินกู้ยืมของรัฐบาลกลางชั่วคราวจนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจะอนุญาตให้นายไบเดนนั้นและสภาคองเกรสแยกประเด็นที่มีความเสี่ยงทางการเมืองออกไปจนถึงหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีในในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นอกจากนี้นะคะยังจะจำกัดการใช้จ่ายของรัฐบาลในช่วง สอง ปีข้างหน้าด้วยเร่งกระบวนการอนุญาตสำหรับโครงการพลังงานบางโครงการเรียกคืนกองทุนโควิดที่ไม่ได้ใช้และขยายข้อกำหนดการทำงานสำหรับโครงการช่วยเหลือด้านอาหารไปยังผู้ได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติม โดยในขั้นตอนต่อไปนะคะคือส่งต่อเข้าสู่การพิจารณาของวุฒิสภาสหรัฐ และหากวุฒิสภาให้ความเห็นชอบนั้นก็จะส่งต่อให้ประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐลงนามเป็นกฎหมายเพื่อให้มีผลบังคับใช้ก่อนวันที่ ห้า มิถุนายนนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมไปรู้จักเพดานหนี้สหรัฐนะคะก็คือตัวเลขที่รัฐบาลกลางสหรัฐอเมริกานั้นอนุญาตให้ก่อด้วยวิธีการกู้เพื่อมาบริหารประเทศค่ะโดยเพดานหนี้มีขึ้นนะคะเพื่อควบคุมวินัยทางการคลังของสหรัฐอเมริกานะคะโดยการควบคุมทางการคลังของ เพดานหนี้นั้นค่ะก็จะทำให้ยอดหนี้นั้นไม่สะสมมากจนเกินไปค่ะไปดูภาระหนี้ของสหรัฐอเมริกาในตอนนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือว่าคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพัน ล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะคะโดยที่ผ่านมาค่ะสหรัฐอเมริกานั้นมีภาระหนี้ค่อนข้างสูงมีปัญหาเรื่องของการใช้จ่ายมีการจ่ายเงินนะคะรายจ่ายมากกว่ารายรับโดยข้อมูลจากสำนักงานงบประมาณรัฐสภาหรือว่าสภาคองเกรสให้คุณผู้ชมสังเกตตัวเลขด้านบนนะคะว่างบประมาณรายรับของรัฐบาลสหรัฐนั้นอยู่ที่ประมาณ สี่จุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐแต่ว่าจ่ายจริงๆเนี่ยประมาณ หกจุดสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐบวกลบคูณหารนะคะก็ใช้เงินเกินไปประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะซึ่งงบประมาณที่ใช้เกินไปนั้นนะคะก็มีทั้งเรื่องของเงินสวัสดิการการสนับสนุนเรื่องของกองทัพแล้วก็เงินเดือนของเจ้าหน้าที่รัฐค่ะขณะที่หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี ของสหรัฐณขณะนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลกขณะที่ไทยเองนะคะหนี้ จี ดี พี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ขออภัยค่ะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีข้อซักถามนะคะว่าการขยายเพดานหนี้นั้นเกิดขึ้นครั้งแรกหรือไม่การขยายเพดานหนี้ในวันนี้นะคะที่สภาร่างเห็นชอบนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะมีการอนุมัติมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้งดิฉันได้พูดคุยกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะคะก็ได้สอบถามว่าหากมีการขยายเพดานหนี้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆจะส่งผลอะไรบ้างมีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจค่ะ
เอาหนี้รัฐบาลสหรัฐที่ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับแล้วมาคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยในระดับที่ต่ำก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ ภาระดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐต้องจ่ายเนี่ยมันแพงเท่าเท่ากับงบประมาณของกองทัพเรือ สหรัฐเลย เยอะขนาดนั้นแต่นี่ลองนึกถึงว่าพอ หนี้หนี้ของรัฐบาลเนี่ยพอครบกำหนดเนี่ยนะครับในช่วงปกติเนี่ยมันอายุเฉลี่ยประมาณสักสามปีสี่ปีอะไรพอมันครบกำหนดเนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยถ้าดอกเบี้ยยังสูงอยู่เนี่ย ภาระดอกเบี้ยที่รัฐบาลสหรัฐต้องต้องจ่ายแต่ละปีมันก็จะสูงมากหนี้สหนี้ของสหรัฐเนี่ยนะครับหนี้รัฐบาลสูงขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ดอลลาร์มีแต่อ่อนพอดอลลาร์อ่อนในบาทมันแข็งก็จะทำให้ความสามารถในการส่งออกของไทยนั้นเนี่ยมีปัญหาละ นะครับเพราะว่าก็เท่ากับสินค้าไทยมันก็จะแพงขึ้น นะครับเอ่อตรงนี้นะครับถ้าหากว่าบังเอิญสินค้าของเราเนี่ยไปแข่งกับประเทศอื่นซึ่งสกุลของเขาเนี่ยโยงกับดอลลาร์เนี่ยนะครับไอ้ความสามารถในการแข่งขันราคาของเราก็จะแพงขึ้นเราก็ต้องทำใจถ้าเรารู้ตัวตั้งแต่วันนี้นะครับแล้วเรารู้ว่าแนวโน้มมันจะเป็นแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าต้องพยายามเพิ่มใส่มูลค่าเพิ่มเข้าไปในสินค้าของเราเนี่ยนะครับให้มันมีมูลค่าที่ที่เด่นขึ้นเช่น แทนที่จะตัดผลไม้ยังไม่สุกเต็มที่ให้มันสุกเต็มที่มากขึ้นหาวิธีส่งให้เร็วขึ้นนะครับ ให้มันกินแล้วอร่อยขึ้น ไอ้พวกข้าวที่จะปลูกก็อาจจะพยายามไป ปลูกข้าวที่ที่ต่างประเทศมันมีราคาเนี่ยนะครับพันธุ์อื่น
ขณะที่ผลระยะสั้นที่เห็นได้ชัดจากนี้นะคะคือสภาพคล่องทางการเงินการขยายเพดานหนี้ในครั้งนี้จะแตกต่างกับครั้งที่ผ่านมาเพราะว่ามีการตีกรอบแล้วก็ใส่ข้อกำหนดในบางเรื่องค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า เวลานี้เงินในบัญชีของธนาคารของรัฐบาลของทางกระทรวงการคลังเนี่ย เหลือแทบจะติดดินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาปล่อยให้สภาพเป็นแบบนี้ไม่ได้พอข้อตกลงผ่านสภา เขาก็จะต้องตั้งเป้านะครับในการที่จะมีการออกพันธบัตรหรือออกตั๋วการคลังเพื่อจะกู้เพื่อที่จะกู้เงิน กู้เงินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเพื่อจะทำให้ไอ้เงินในบัญชีเนี่ย จากเดิมเนี่ยที่มันเคยมีอยู่ถึงหนึ่งล้านล้านเนี่ยมันลดลงไปเนี่ยเหลือเวลานี้มันเกือบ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 จะศูนย์เนี่ยต้องกลับขึ้นไปเนี่ยเป็นอย่างน้อยประมาณสักห้าแสนล้านหกแสนล้านอะไรทำนองนี้ครับ คำนวณกันแล้วเนี่ยนะครับ กระทรวงการคลังสหรัฐในช่วงไตรมาสสาม ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยจะต้องออก ตราสารหนี้เนี่ยนะครับรวมกันแล้วเนี่ยคำนวณกันประมาณหนึ่งล้านล้านดอลลาร์ นี่เป็นเงินสูงมากเลย แล้วเงินตรงนี้มันจะทำให้เป็นการดูดสภาพคล่องเนี่ยนะครับออกไปจากตลาดเงินตลาดทุนของสหรัฐนะ
ผลกระทบระยะสั้นที่กำลังจะเห็นได้ชัดเจนหลังจากนี้นะคะก็คือช่วงปลายไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่ค่ะโดยจะเริ่มในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะคุณณัฐฐาค่ะโดยเฉพาะนี่เรื่องของการศึกษาค่ะเพราะว่ามีเงื่อนไขว่าว่าให้ผู้ที่กู้ยืมเงินหนี้ของการศึกษานั้นกลับมาใช้หนี้ในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้หลังจากที่หยุดไปในช่วงของโควิด สิบเก้า ค่ะก็จะส่งผลให้ขาดสภาพคล่องค่ะเพราะว่ารายจ่ายในการใช้จ่ายในตลาดต่างๆก็จะหยุดชะงักลงค่ะ
แต่โดยรวมในระดับประเทศก็ถือว่าสหรัฐพยายามที่จะแก้ปัญหาวิกฤตเฉพาะหน้าด้วยการเพิ่มเพดานหนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณคุณนริศรามากค่ะ